เธอมิ้งเจอเกมกล่องใหญ่เกมหนึ่งที่รู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การตำมากและนี่คือบอร์ดเกม
และ
Tower Up ก่อร่างสร้างเมือง หน้าปกดูเป็นเกมจริงจังไหม แต่ว่าจริงๆเล่นง่ายมากๆทุกคน คู่มือมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อุปกรณ์ด้านในกล่องดีมากๆ เราสามารถดึง insert ออกมาเล่นแบบนี้ได้เลย คือเป็นเกมที่ set up ง่ายเก็บง่าย นี่คือสิ่งที่มิงตามหากับเกมที่มีอุปกรณ์เยอะๆ มาที่กระดานกันก่อน ถ้าเล่น 2 คนก็ใช้แค่ครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเลเปล่าๆ แต่ถ้าเล่น 3-4 คนก็ให้พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแผนผังแบบเต็มโต๊ะแบบนี้ เกมนี้เล่นได้สูงสุด 4 คนนะคะแจกกระดานประจำตัวผู้เล่นให้คนละสีค่ะ
คะ
สมมติมิ้งเลือกเล่นเป็นสีชมพูก็จะเอาอันนี้ ตามด้วยหลังคานะคะ ที่ตรงกับสีกระดานของเราคนละ 10 ชิ้น เพื่อนเล่นเป็นสีไหนก็แจกหลังคาสีนั้นส่วนโทเค็นรถก็แจกให้คนละ
ส่วน
4 ชิ้น 4 คัน 4 สีแบบนี้นะคะ แล้วก็วางรถให้ตรงกับรูปภาพในกระดานเลยก็จะเป็นพวกรถขนปูนรถเครนรถที่ใช้ในการก่อสร้างต่างๆซึ่งในเกมนี้เราต้องเลื่อนรถ4คันนี้เพื่อทำแต้มค่ะ
ก็ค่ะ ซึ่ง
ต่อไปก็จะแจกตัวต่อตึกให้คนละ4สี 4 ชิ้นแบบนี้นะเราจะต้องมาสร้างตึกกัน
นะคะ
4 ชิ้นนี้ก็จะเป็นเหมือนทรัพยากรเริ่มต้นในการเล่นนะคะกรวยสำหรับนับคะแนนใครเล่นเป็นสีไหนก็วางกรวยสีนั้นไว้ข้างๆเลยการ์ดทรัพยากรนะคะ
คะ ค่ะ
ให้ทำการสับแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ช่องทางซ้าย เปิดสุ่มขึ้นมาวางตรงถาดด้านหน้า 3 ใบนะคะ การ์ดที่มีพื้นหลังสีเขียวแบบนี้เป็นการ์ดเป้าหมาย ถ้าใครเล่นได้คล่องแล้วเนี่ยสุ่มวางได้เลยค่ะ 3 ใบ แต่ถ้าใครที่ยังเป็นมือใหม่เล่นตาแรกเนี่ยให้ใช้การ์ดที่มีสัญลักษณ์รูปตัว S แบบนี้นะคะ ทั้ง 3 ใบ เอาไปวางช่องไหนก็ได้เลยอยู่บนกระดานซึ่งเขาก็จะมีแค่
ค่ะ
3 ช่องเนี่ยแหละ เป็นการ์ดเป้าหมายนะคะ ใครทำเป้าหมายเสร็จก่อนก็หยิบคะแนนได้ก่อน ใบนี้บอกว่าเราจะต้องมีตึกที่เรามีส่วนร่วมในการสร้างเนี่ยอย่างน้อยเขตละตึกนะคะ เขาก็จะมีเส้นแบ่งเขตแบบนี้เลย 1 2 3 4 5 ทำได้ครบก็ถือว่าทำเป้าหมายนี้สำเร็จค่ะ ใบนี้บอกว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมในการสร้างตึกที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบอย่างน้อย 4 ตึกก็คือพวกวงที่เป็นสีเขียวๆนั่นแหละ
นะคะ
อันนี้คือต้นไม้ล้อมรอบใบนี้บอกว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมในตึกที่มีสีดำ
นะคะ
สีเทา สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลครบทั้ง4สีนะคะเวลาเราต่อตึกในแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกันทั้งตึกเลยนะคะ
คะ
เราก็ต้องมีทั้งหมด4ตึก4สีใครทำเป้าหมายไหนสำเร็จก่อนก็สามารถหยิบคะแนนสูงที่สุดในการ์ดใบนั้นได้เลยนะคะอย่างเช่นถ้าเราสามารถทำการ์ดเป้าหมายใบนี้สำเร็จนะคะ
ใคร คะ
แล้วก็หยิบคะแนนมาก่อนเลย ใครเร็วก่อนก็ได้คะแนนสูงก่อนนะคะถ้ามีคนหยิบคะแนนสูงสุดไปแล้วนะคะ
แต่
ก็คือเราช้ากว่าเขาเราก็ต้องหยิบคะแนนที่ต่ำลงมา ซึ่งใน1เป้าหมายเนี่ยเราสามารถหยิบคะแนนได้แค่1อันครั้งเดียวเท่านั้นเล่นกัน3คนนะคะ
ค่ะ ถ้าเล่น
ก็ให้เอาคะแนนที่ต่ำที่สุดเนี่ยออก1อันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น การ์ดที่เปิดมาทั้ง3ใบนะคะ ให้เราดูตัวต่อตึกอันสุดท้ายค่ะว่ามีสีอะไรบ้าง อย่างในภาพก็คือมีสีขาวขาวแล้วก็ดำนะคะ ให้เราสุ่มเอาตัวต่อตึกเนี่ยวางตรงไหนก็ได้เลยค่ะ ของกระดานเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ
Set up พร้อมแล้วไปเล่นเกม Tower Up ที่บอกว่าง่ายมากๆกันค่ะ
เมื่อเข้า turn เล่นของตัวเองให้ผู้เล่นเลือกทำ1อย่างจาก2อย่างนี้เท่านั้นเองค่ะ ข้อที่ 1 นั่นก็คือการขอหยิบตัวต่อตึก ข้อที่ 2 ก็คือการขอวางตึกในกระดานนั่นเองค่ะ มาดูที่วิธีการหยิบตัวต่อตึกกันก่อนเลยค่ะ ให้เราพิจารณาจากการ์ดที่เปิดมาแบบสุ่มๆ 3 ใบนี้นะคะ สมมติว่าเราเลือกใบนี้นะคะ มีสีขาวดำเทาเราก็ต้องทำการหยิบตัวต่อตึกที่ตรงกับสีในการ์ดที่เราเลือกนะคะ เมื่อหยิบมาได้แล้วเราก็เอาการ์ดใบนี้ลงไปในกองทิ้งค่ะ แล้วก็เปิดใบใหม่ขึ้นมาแทนที่ค่ะ ตัวต่อที่เราหยิบมาเราก็เอาวางไว้กับตัวเองแค่นี้ค่ะ จบวิธีการหยิบตัวต่อตึกแล้วสังเกตว่าจะมีการ์ดบางใบที่มีรูปรถใช่ไหมคะ
แต่
อย่างใบนี้นะคะ มีสีน้ำตาล 2 อัน แล้วก็มีรถสีขาว 1 คัน บล็อกสีน้ำตาลแล้วก็หยิบปกตินะคะ 2 อัน ส่วนรูปรถสีขาวตามในการ์ดเนี่ยก็คือเราสามารถเลื่อนรถได้ 1 ช่องนั่นเองค่ะ
เราเลื่อนรถไปที่ช่องไหนก็จะได้คะแนนตามแถบสีเขียวที่อยู่ด้านบนสุดของกระดานในตอนจบเกมนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเลื่อนรถให้ได้มากๆ เพื่อเก็บคะแนนนะคะ
ยกตัวอย่างใบนี้อีกใบหนึ่งหยิบบล็อกได้ 1 อัน แต่ว่าใน 1 บล็อกเนี่ยเขามีทั้ง4สีเลย แปลว่าเราสามารถเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ
ขอเลือกเป็นสีดำละกัน ใบนี้มีรูปรถสีเทา 2 คัน ก็คือสามารถเลื่อนรถสีเทาได้ 2 ช่องนั่นเองค่ะ เงื่อนไขเพิ่มเติมอีกอย่างคือเราจะมีบล็อกอยู่ที่ตัวเราได้ไม่เกิน 10 ชิ้นนะคะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการวางตึกบนกระดานนะคะ
ซึ่งเราก็จะใช้ตัวต่อตึกที่เราหยิบสะสมมาเนี่ยวางบนกระดาน
วิธี
การวางข้อที่ 1 จะต้องเอาบล็อก 1 อันของเรานะคะ ไปวางบนพื้นที่ว่างเปล่าเท่านั้น ห้ามวางซ้อนตึกที่มีอยู่แล้ว และจะต้องวางติดกับตึกที่มีอยู่แล้วเสมอแบบนี้เรียกว่าไม่ติดนะคะ วางไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มีถนนเชื่อมกับบล็อกก่อนหน้า ถ้าวางตรงนี้คือวางได้ค่ะ เพราะว่าเขามีถนนเชื่อมกัน ข้อถัดมาคือห้ามวางตึกสีเดียวกันอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ ตึกที่มีถนนเชื่อมถึงกันติดกันจะต้องเป็นสีที่แตกต่างกันเท่านั้น วางเสร็จแล้วเราจะต้องทำการจ่ายค่าสร้างให้กับตึกที่เราไปวางติดกับเขา โดยการใช้ตัวต่อสีเดียวกันกับตึกนั้นในการจ่ายต่อซ้อนลงไปแบบนี้เลย สมมุติว่าเราไปวางตึกบนพื้นที่ว่างเปล่าที่มีถนนเชื่อมกับตึก 2 ตึกแบบนี้ เราก็ต้องจ่ายค่าสร้างให้กับตึกที่ติดกับเรา 2 ตึกนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกวางตึกตำแหน่งไหนก็ให้คิดดีๆก่อนว่าเรามีบล็อกพอสำหรับการเอาไปจ่ายค่าสร้างไหม จ่ายค่าสร้างเสร็จแล้วถัดมาให้เราเอาหลังคาที่เป็นสีประจำตัวเรา ไปวางบนตึกไหนก็ได้นะคะ ที่เราเพิ่งจะสร้างหรือว่าเพิ่งจะจ่ายค่าสร้างไป แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะไปวางตึกที่เขาสูงๆเนี่ย
เราก็จะสามารถเลื่อนรถบนกระดานของเราที่มีสีเดียวกับตึกได้ค่ะ
สมมุติว่ามิงเลือกเอาหลังคาไปวางบนตึกสีขาวที่มิงเพิ่งจ่ายค่าสร้างกับตึกนี้ไป มิงก็จะสามารถเลื่อนรถสีขาวได้ 2 ช่องนะคะ เพราะว่าตึกมี 2 ชั้น เอาใหม่วางตัวต่อตึก 1 อันบนพื้นที่ว่างเปล่าที่มีถนนอยู่ติดกันกับตึกที่มีอยู่ก่อนหน้าอยู่แล้ว ต้องสีแตกต่างกับตึกที่ติดกันด้วยนะ จ่ายค่าสร้างให้กับตึกที่มีอยู่แล้วก่อนหน้าเป็นสีเดียวกันกับตึกนั้น และเลือกวางหลังคาให้กับตึกที่เพิ่งวาง หรือตึกที่จ่ายค่าสร้างก็ได้ทำการเลื่อนรถที่มีสีเดียวกับตึกบนกระดานตามจำนวนชั้นของตึกที่เพิ่งวางหลังคาไป ตึก 1 ชั้นเลื่อน 1 ช่อง ตึก 2 ชั้นเลื่อน 2 ช่อง
ลองเล่นให้ดูอีกรอบ
ถ้าเราวางตัวต่อตึกตรงนี้ เราจะต้องจ่ายค่าสร้างให้กับตึกสีดำและตึกสีขาว แต่ตึกสีขาวเนี่ยมีหลังคาอยู่แล้ว แต่ผู้เล่นเนี่ยสามารถจ่ายโดยการวางตึกครอบทับหลังคาไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกวางหลังคา1ตึกเหมือนเดิม แค่นี้ก็จบ turn แล้วค่ะ
แบบนี้ก็เท่ากับว่าตึกสีขาวตรงนี้นะคะ มีผู้มีส่วนร่วมก็คือสีชมพูและสีส้มมีส่วนร่วมในการสร้างตึกนี้ค่ะ
อย่าลืมทำเป้าหมายด้วยนะคะทุกคนสมมุติว่ามิ้งเลือกที่จะวางตึกไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าสร้างให้กับตึกสีขาวใช่ไหมคะ ถ้าเราวางหลังคาที่ตึกสีขาวเนี่ยเราก็จะได้เลื่อนรถสีขาว2ช่องใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาสูงกว่า แต่ว่าบริเวณที่ตั้งตึกน้ำตาลเนี่ยมีต้นไม้ล้อมรอบแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะไปตรงกับการ์ดเป้าหมายที่เราต้องทำพอดี
เป้าหมายนี้บอกว่าให้เรามีส่วนร่วมกับการสร้างตึก
ที่มีต้นไม้ล้อมรอบอย่างน้อย4ตึกนะคะ
ตอนนี้ก็เลยยอมเลื่อนรถแค่ช่องเดียว เพราะว่าเราใส่หลังคาให้กับตึกที่มีแค่ชั้นเดียวนะคะ เพื่อที่จะรีบทำเป้าหมายให้สำเร็จดีกว่า
อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์การเก็บแต้มของแต่ละคนเลยนะคะ
เป็นเกมที่แบบยิ่งเล่นพอตึกเริ่มงอกเยอะก็จะยิ่งสนุกนะคะ
อย่างพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือเริ่มแพงแล้ว เพราะว่าถ้าเราวางช่องเนี้ย เราก็ต้องจ่ายสีเทาให้กับตึก2ด้านข้างเลย เราก็ต้องจ่ายให้กับตึกสีขาวอีกเพราะว่าเขามีถนนเชื่อมกันนะคะ
เล่นไปเล่นมาผู้เล่นสีฟ้านะคะ สามารถมีส่วนร่วมกับตึกที่มีต้นไม้ล้อมรอบได้ครบ 4 ตึกแล้วค่ะ เท่ากับว่าผู้เล่นสีฟ้านะคะทำเป้าหมายนี้ได้สำเร็จ เขาก็จะหยิบคะแนนสูงสุดมาไว้กับตัวก่อนนั่นเองค่ะ เงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ จะมีรูปดาวเป็นเส้นตรงอยู่ตรงกระดานนี้นะคะ ถ้าเราสามารถทำให้รถทั้ง 4 คันของเรานะคะ เดินผ่านดาวมาได้ 1 แถวแปลว่าเราจะได้เล่นต่ออีก1 turn นั่นเองค่ะ สมมติว่าตานี้มิ้งวางหลังคาบนตึกนี้ไปซึ่งมี 2 ชั้นนะคะ มิ้งก็จะได้เลื่อนรถน้ำตาล2 ช่อง แล้วก็ได้เล่นซ้ำอีก1รอบนะคะ เพราะว่าทะลุผ่านดาวมาแล้ว4คันก็เลือกเล่นได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ว่าจะหยิบตึกหรือวางตึก
เกมก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยวางหลังคาสีของตัวเองเป็นชิ้นสุดท้ายจะถือว่ารอบนั้นเป็นการเล่นรอบ
เกมจบ
เราก็จะมานับคะแนนโดยการนับหลังคาสีของเรานะคะ ที่อยู่บนตึกสูงที่สุดเลยว่ามีทั้งหมดกี่ตึกนะคะ
เฉพาะหลังคาสูงที่สุดเท่านั้นนะ
อย่างรอบนี้สีชมพูมีทั้งหมด 6 ตึกนะคะ ที่มีหลังคาอยู่ด้านบนสุดก็จะเดินไปทั้งหมด 6 ช่องเลยค่ะ ใช้กรวยเดินนะคะ
ต่อไปเราก็จะมานับแต้มบนกระดานของตัวเองกัน กรวยที่เราเพิ่งเดินไปนะคะ ตรงกับเลข 11 พอดีที่เป็นแต้มช่องสีเขียวอยู่ด้านบนนะคะ เท่ากับว่าเราได้มาแล้ว 11 แต้ม ต่อไปเราก็จะมานับแต้มจากรถที่เราเลื่อนมานะคะ อย่างสีน้ำตาลตรงกับ 10 แต้ม สีขาวตรงกับ 9 แต้ม สีดำตรงกับ 7 แต้ม แล้วก็สีเทาตรงกับ 5 แต้มค่ะ ก็บวกกันได้เลย
แล้วก็นับแต้มจากเป้าหมายที่เราหยิบมานะคะ เอามาบวกกันเช่นกัน ใครที่มีแต้มสูงสุดก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ และนี่ก็คือ Tower Up ก่อร่างสร้างเมืองค่ะ สนุกมากไปหาเล่นกัน